สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ เรื่องเล่าพิศวง เรื่องเล่าพิศวงของเราต่อไปนี้นะครับ เรื่องราวต่อไปนี้ ผมขอย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ บีเป็นชื่อของเด็กหนุ่มต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ชื่นชอบในเรื่องล่าท้าผีและการเล่นคุณไสยมาก ตอนนั้นบีเรียนอยู่ในระดับปีสามแล้ว ในคืนวันหนึ่งก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจน ที่เป็นเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มนั้นนั่นแหละครับ ได้เสนอความคิดความคิดหนึ่งขึ้นมาว่า เฮ้ยเพื่อนเพื่อน คืนนี้เราไปเล่นล่าท้าผีกันดีไหมวะ เราจะไปเล่นที่ไหนกันวะที่ที่เขาว่าเฮี้ยนเราก็ไปกันหมดแล้วนี่ ไม่เห็นมีตัวอะไรที่น่ากลัวเลย เพื่อนในกลุ่มอีกคนถามขึ้นมา ต่อมาบีเลยตอบออกมาว่ามีบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่อยู่แถวแถวแคมป์คนงานที่มีข่าวว่ามีคนผูกคอตายไงวะ ข้าว่าน่าเฮี้ยนใช้ได้นะเว้ย จากนั้นทุกคนในกลุ่มนั้นทั้งหมดสี่คนจึงได้พากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านร้างหลังนั้น เมื่อทุกคนขี่รถเข้าไปจอดจะถึงหน้าบ้านร้างอยู่แล้ว จู่ๆไฟส่องสว่างทางที่เปิดอยู่ตรงหน้าบ้านพอดีก็เกิดดับลงอย่างกระทันหัน ทุกคนเลยหันมามองหน้ากัน แล้วจึงชวนกันขับรถออกไป หลังจากคำสุดท้ายของเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มนั้นจบลง ทั้งหมดจึงพากันซ้อนและขี่มอเตอร์ไซค์ที่ทั้งหมดขี่ซ้อนกันมาออกจากที่ตรงนั้น ทุกคนขี่รถออกจากที่ตรงนั้นแบบไม่สนใจอะไร แต่กลับมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่สตาร์ทไม่ติด เจ้าของมอเตอร์ไซค์คันนั้นกับคนซ้อนเลยได้แต่เข็นรถวิ่งตามเพื่อน แต่ทั้งสองขาก็กลับรู้สึกมันหนักอึ้งเหมือนว่า มีอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมานั่งบนรถมอเตอร์ไซค์ตรงที่คนซ้อนท้ายทำให้รถหนักขึ้น รถจึงเข็นลำบากขึ้น เมื่อคนทุกคนมอเตอร์ไซค์ทุกคันออกมาถึงหน้าทาง แล้วมอเตอร์ไซค์คันที่สตาร์ทไม่ติดเลยเล่าเรื่องที่รถหนักๆเมื่อกี้มาให้ทุกคนฟังอย่างเหนื่อยหอบ จากนั้นเขาเลยลองสตาร์ทรถของเขาดูอีกรอบ แต่คราวนี้รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นกลับสตาร์ทติดง่าย เหมือนไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนอย่างนั้นแหละ จากนั้นทุกคนจึงนัดแนะกันใหม่อีกทีว่าจะเข้ามาบ้านร้างแห่งนี้ใหม่อีกทีในวันพรุ่งนี้ จากนั้นทุกคนจึงพากันออกจากที่นั่นไป พอเย็นของวันใหม่มาถึง บีและกลุ่มเพื่อนกลุ่มนั้นจึงพากันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีกครั้ง คราวนี้คนในกลุ่มนั้นพากันเปิดเพลงเสียงดังโวกเวกโวยวายความเงียบที่มี เมื่อทุกคนมาถึงบ้านร้าง เสียงเพลงที่เปิด ยิ่งทวีความดังมากขึ้น จากนั้นทุกคนจึงเปิดไฟฉายที่ตัวเองมี แล้วเข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังนั้น เมื่อทุกคนเข้าไปสำรวจจนพอใจแล้ว ทุกคนจึงพากันออกมาด้านนอก แล้วตะโกนออกไปว่าบ้าฉิบหายไม่เห็นจะมีอะไรเลย ถ้าแน่จริงก็ออกมาดิวะ แล้วทุกคนจึงถุยน้ำลายลงพื้น แล้วชวนกันออกไป ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็มีสายตาของคนงานที่ได้ยินเสียงเพลงที่อยู่ในแคมป์คนงานแถวแถวบ้านร้างจดจ้องไว้ตลอดเวลา จนพวกคนงานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดพากันพูดในกลุ่มคนงานด้วยกันว่า เดี๋ยวพวกมันก็เจอดีหรอกมาเล่นที่ไหนไม่เล่น ต่อมาเมื่อพวกวัยรุ่นในกลุ่มของบีทั้งหมดพากันออกมาถึงหน้าถนนใหญ่ ตอนนั้นก็เป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว ทุกคนจึงแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันเพื่อไปพักผ่อน แล้วเวลาก็ผ่านเลยไปจนถึงเช้าของวันใหม่ ในตอนนั้นขณะที่บีกำลังเดินในมหาวิทยาลัยอยู่นั้น จึงมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อเจมส์ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของบีที่กำลังวิ่งมาหาบีอย่างรีบร้อน เมื่อเจมส์วิ่งมาถึงตัวของบี เจมส์จึงพูดกับบีขึ้นอย่างคนเหนื่อยหอบ นี่นี่ไอ้บี เอ็งรู้ไหม ไอ้ดิวที่ไปกับเราเมื่อคืนตายแล้วนะเว้ย มันเป็นอะไรตายวะ เสียงของบีถามขึ้นก็เมื่อคืนน่ะสิวะ หลังจากที่เราแยกย้ายกันใช่ไหมวะ ไอ้เจมมันก็ตรงกลับบ้านเลย แต่มันกลับโดนรถสิบล้อชน แต่ก่อนถึงบ้านของมัน มันได้มีร้านข้าวต้มอยู่ร้านหนึ่ง เมื่อไอ้ดิวโดนรถสิบล้อชนแล้ว คนในร้านข้าวต้มนั่นที่พากันไปดูเหตุการณ์รถชน ทุกคนในร้านที่เห็นไอ้ดิวขี่รถผ่าน ทุกคนกลับบอกและเห็นเหมือนกันว่า เห็นไอ้ดิวมันขี่รถมากับผู้หญิงชุดขาวคนหนึ่ง แต่เมื่อรถชนแล้ว ผู้หญิงคนนั้นกลับหายไปไหนไม่รู้ ต่อมาเรื่องของไอ้ดิวก็ผ่านไป หลังจากนั้น พอหนึ่งอาทิตย์ต่อมาก็มีเหตุการณ์กับเพื่อนผู้ชายของบีอีกคน เพื่อนคนนี้มันได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ของมันไปชนกับริมฟุตบาทคอหักตาย ซึ่งเหตุการณ์ก็คล้ายๆเดิม คือมีคนเห็นว่าเพื่อนคนนั้นได้มีผู้หญิงซ้อนรถไปด้วย แล้วเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา เพื่อนผู้หญิงคนที่ไปด้วยกันในคืนนั้นก็เป็นตะคริวในสนาม เกือบจมน้ำตาย ทั้งๆที่เพื่อนผู้หญิงคนนี้ เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัย และไม่น่าจมน้ำง่ายๆ แต่ก็เหมือนเช่นเคย มีคนเห็นว่าเพื่อนผู้หญิงคนนี้ได้เดินตามผู้หญิงชุดขาวที่ไหนก็ไม่รู้ ไปที่สนาม ต่อมาบีเลยมานั่งคิดว่าก็เหลือแค่บีคนสุดท้ายแล้วที่ยังไม่เจออะไร เพราะฉะนั้นบีเลยคิดที่จะบวชเพื่อสิ่งต่างๆจะคลายลงได้